จุดยืนทางการเมืองของพรรคก้าวไกล มีลุงไม่มีเรา และมีเราไม่มีลุง
เมื่อความหวังรออยู่ข้างหน้า เท่าไร เราไม่เคยหวาดกลัว
ขอเสียงคนรักพรรคก้าวไกลหน่อยแล้ว
เกี่ยวแขนกันถ้าใครหกล้ม ต่อจาก
มาถึงที่เชียงใหม่แล้วมาบอกกันเลยว่าคราวนี้ทำไมพ่อแม่พี่น้องต้องเลือกพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลทั้งชัด แล้วก็พร้อมจุดยืนทางการเมืองของพรรคก้าวไกล มีลุงไม่มีเรา และมีเราไม่มีลุง
น้องๆทีมงานบอกว่าลองไปเปิด TikTok ดู ปรากฏว่าเปิดไปแป๊บเดียวครับ เจอหัวคะแนนธรรมชาติของพรรคก้าวไกลล้อมเอาไว้หมดเรียบร้อยแล้วครับ ป้ายที่เรามีน้อยอยู่แล้ว เวลาป้ายล้มลง หัวคะแนนธรรมชาติของเราก็ไปยกป้ายมันกลับมาให้ เวลาป้ายถูกทำลายพวกเราก็ไปซ่อมแซมให้ เวลาร้านอาหารออกใบเสร็จออกบิล ก็ยังมีแก่ใจเขียนโน้ตเอาไว้เล็กๆว่าสนับสนุนพรรคก้าวไกล ทุกคนช่วยกันกระจายข่าว ช่วยกันทำงาน ขยายงานความคิดของพวกเรา ทั้งๆที่พวกเราไม่รู้จักกันมาก่อนเลย นี่แหละครับเป็นตัวอย่างของการเมืองแห่งความหวัง นี่แหละครับเป็นตัวอย่างของการสร้างพรรคการเมืองที่มีพี่น้องประชาชนทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าของ
ต้องมาหาเสียงเลยพรรคเบอร์หนึ่งเนี่ยบ่ต้องมา
เออไปยังไง
เลือกกูแล้ว
ไม่ขอสิบเสียงจากบ้านท่านหรอก ถ้าบ้านท่านมีสิบเสียงเราขอยี่สิบเสียงเลยครับไปหามาให้ด้วยอีกสิบเสียง ไม่งั้นชนะไม่ได้ครับคุยกับเพื่อนข้างบ้านให้ด้วยคุยกับคนในชุมชนให้ด้วยคุยกับคนในตลาดให้หน่อยคุยกับคนในที่ทำงานให้หน่อยถ้าช่วยกันคนละไม้คนละมือเราทำได้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้จริง
เอาปลายปากกาของเราเป็นอาวุธที่แหลมคมกว่าปืนเป็นอาวุธที่แหลมคมกว่ากระสุนพรรคอนาคตใหม่ไม่ใช่สถานที่ไม่ใช่องค์กรแต่คือผู้คนที่พร้อมเดินทางร่วมกันไม่ว่าจะยุบอีกกี่พรรค เลือกเพื่อตบหน้าคนที่ยุบพรรคอนาคตใหม่
เปลี่ยนจากพฤษภาธมิฬเปลี่ยนจากพฤษภาเลือดเป็นพฤษภาแห่งความหวังผ่านการเลือกตั้งเราจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกันและเราจะมาเปลี่ยนโลกใบนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง